ลืมบ้านนาหรือแม่ชบากลางไพร โรงแสงสีวิไล อยู่ในบางกอก หรือลืมวัวควายลืมไทยหน้าบ้านนอก ไอ้เธอนั้นไม่เคยหลอก ไม่ลืมจอกลืมแน่สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้มาชวนกิน วันนี้มาขายของกันเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสเพื่อนๆ สุดยอดของความอร่อย ง่ายง่ายอร่อยเต็มปากเต็มคำจริงๆเลยเพื่อนๆ เส้นเขานุ่มมากเลยเพื่อนๆแล้วมันฟินเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรส อร่อยสุดๆเพื่อนๆทำก็ง่ายเพื่อนๆทำเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วๆไปเลย ทำน้ำให้เดือดนะตั้งน้ำให้เดือดฉีกซองเครื่องปรุงใส่ไปใส่ผักใส่เนื้อสัตว์ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นลงไป สักครู่พอเขาเดือดอีกครั้งก็เทใส่ชามฉีก น้ำไอกระเทียมเจียวโรยลงไปก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ เส้นเขาเหนียวนุ่มมากมีเส้นเล็กมีเส้นหมี่ มีเย็นตาโฟด้วยเพื่อนๆ ราคาไม่แพงนะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยเดี๋ยวดิมจะ มาแชร์เรื่องเทคนิคการ สร้างรายได้เทคนิคการขายของบน TikTok เพื่อนๆด้วยวิธีง่ายๆเลยเพื่อนๆวิธีที่เป็นตัวของเราเองสบายๆ กินก่อน เนี่ยเส้น เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังด้วยดีกว่า จริง รักยิ่งเพื่อหลอกเพื่อหลอนซุกซ่อนให้เป็นสองกลับคืนบ้านนา แม้ว่าจะมีทองที่อภัยให้ น้องรับรองเป็นสามี ทอฝันพันธุ์ไทยเป็นนักร้องเพลงเพี้ยนเพื่อนๆ อย่า <coughs> โอ้ยใครร้องได้ช่วยดิมร้องหน่อยเนาะ <laughs> โอ้ยจะร้องก็กินก๋วยเตี๋ยวมันเผ็ดๆนะ <laughs> หากเขารักจริงมีพิธีวิวาห์พี่จะไม่ขัดศรัทธา การดาพี่อวยพร หากรักไม่จริง รักยิ่งเพื่อหลอกเพื่อร้อนสุขซ่อนให้เป็นสองกลับคืนบ้านนาแม้ว่าจะมีพ้องพี่อภัยให้น้องรับรองเป็นสามี ถูกใจช่วยกดหัวใจให้ดีมหน่อยนะคะ เพลงที่จบไปเป็นเพลงของนักร้องเมืองสุพรรณสายันสัญญาชื่อเพลงว่าอย่าลืมตัวนะเพื่อนๆเดี๋ยวดีมจะร้องให้ฟังใหม่อีกครั้งตอนนี้ต้องพักกันก่อนนะเดี๋ยวดีมจะเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังด้วยเพื่อมันจะได้เป็นสาระกันด้วยนะวันนี้ดีมมาสอนวิชาขายของเลยเพื่อนๆซึ่งดีมไม่ได้เป็นกูรูดีมไม่ได้เป็นเซียนอะไรเลย นะบนโลกออนไลน์แต่ดีมใช้ประสบการณ์ ของตัวเองล้วนๆเลยนะดีมลองทำมาได้ ครึ่งวัน <laughs> ครึ่งวันเพื่อนๆทำคลิปออกไป2คลิป ดีมมียอดการสั่งซื้อเข้ามาแบบชนิด ตกใจอะตกใจอะอ๋อวิธีการเป็นนายหน้าออนไลน์มันเป็นอย่างนี้เองเนาะ การเป็น affiliate หรือว่าการขายของเป็น TikTok Shop Creator อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเนี่ยแค่ดีมมากินโชว์เนี่ย แล้วเวลาตอนที่ดีมไปกดตะกร้าสินค้าของเพื่อนๆดีมก็ไปกดเพราะว่าเขามากินโชว์ดีมนี่แหละอันนี้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเรือรถนะเพื่อนๆถ้าใครยังไม่ได้ลองชิมนะ อุ๊ยกล้องมันกลับด้านเนาะถ้าใครยังไม่ได้ลองชิมนะ เพื่อนๆกดจิ้มตะกร้าที่หน้าไลฟ์ของดีมเลยจิ้มแล้วไปสั่งซื้อราคาไม่แพงเลยเพื่อนๆจิ้มลองเอาไปกินแล้วเพื่อนๆจะอยากขายสินค้าตัวนี้ แล้วมันขายมากมากขายง่ายขายง่ายมากๆดิมสงสัยเอ๊ะทำไมทุกคนเขารีวิวสินค้าตัวนี้กันจังด้วยความสงสัยเนาะแล้วดิมก็ไปเห็นเพื่อนคนนึงนี่แหละเขาก็มานั่งกินเหมือนอย่างที่ดีมกินนี่แหละงับแงบงับแงบอะไรของเขาไปเนี่ย แล้วดิมก็สนใจว่ามันน่ากินมากๆเลยดิมก็กดตะกร้าเข้าไปซื้อพอได้สินค้ามาปุ๊บดิมก็ลองทำนะฉีกซองออกเทตั้งน้ำให้เดือดเหมือนเราจะต้มบะหมี่อ่ะ เหมือนเราจะต้มบะหมี่สำเร็จรูปทั่วไปตั้งน้ำเดือดในซองเขาในถุงเขาจะมีซองมาให้3ซองเนาะมี ซองเครื่องปรุงเขาอะแล้วก็มีกระเทียมเจียวให้ด้วย ตั้งน้ำให้เดือด แล้วเราก็ใส่ซองเครื่องปรุงที่เขาให้มาลงไปนะอ่านฉลากข้างหลังนี้ก็ได้นะใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ผักใส่เนื้อสัตว์อะไรที่เราชอบลูกชิ้นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไรก็ได้ที่เพื่อนชอบกุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปจากนั้นก็ใส่พอเดือดก็ใส่เส้นลงไป2 นาที ก็เทใส่ชามมาแบบนี้เลยนี่ใส่ชามมาแบบนี้เลยแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวไปเราก็จะได้อร่อยกับ ก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเนี่ย เส้นข้าวเหนียวนะกว่าดิมจะทำคลิปเสร็จเมื่อกี้ดิมไปทำคลิปมาแล้วบนหน้าโปรไฟล์เพื่อนๆกลับเข้าไปดูได้นะ ว่าจะทำคลิปยังไงดิมทำคลิปมากว่าจะเสร็จเส้นอืดหมดแล้วแต่ก็ยังอร่อยนะ เหนียวนุ่มมากๆเลยเพื่อนๆดิมว่ามันโอเคนะสำหรับการที่เราจะต้อง ถ้าเราอยากได้บรรยากาศที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็โอเคเราก็ไป แต่ถ้าเราแบบว่าเราแค่กินให้มันอร่อยแล้วมันก็อิ่มอยู่ในบ้านของเราเนี่ย เลอรสเลยเพื่อนๆจิ้ม ลองเอาไปกินดูก่อนเสร็จแล้วเพื่อนๆค่อยไปสมัคร TikTok Shop Creator เอาสินค้าตัวนี้เข้ามาใส่ในตะกร้าของเรา แล้วเราก็กินให้เพื่อนๆดูแบบนี้ พอเพื่อนๆเขาไปกดซื้อในตะกร้าของเราอ่ะ เดี๋ยวค่าคอมมิชชั่นจะเด้งมาหาเราเองเพื่อนๆง่ายไหมล่ะ ไม่ต้องแพ็คสินค้าไม่ต้องสต็อกไม่ต้องอะไรทั้งนั้น กินเองใช้เองแล้วก็ กินไปอวดเพื่อนไปด้วยเนี่ย อยากกินไหมล่ะมาอร่อยนะเพื่อนๆเนี่ยได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม กลิ่นเขาเป็นกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบแท้ๆแบบกลิ่นแบบ มีเส้นเล็กมีเส้นหมี่ อร่อย สีแดงเป็นเส้นเล็ก สีแดงเป็นเส้นหมี่ ซองสีส้มเป็นเส้นเล็ก อร่อยทั้งสองเส้น เนี่ย แบบเนี้ย คือวิธีการขายของ ดิมหากระดาษทิชชู่ไม่เจอ <laughs> มอมแมม วิธีการขายของง่ายๆก็คือแบบนี้เพื่อนๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่เราต้องกินต้องใช้ ให้เพื่อนๆดูจริงๆแล้วเล่าออกไปจากความรู้สึกประทับใจของเราเองดิมอิ่มแล้วนะพอก่อนนะ เล่าออกไปจากความประทับใจของเราเองเพื่อนๆเราสินค้าตัวไหนที่เราไม่ชอบเราไม่ประทับใจเราก็ไม่ขายไงเพื่อนๆเราเลือกขายแต่สินค้าที่เราชอบเรากินแล้วมันอร่อยแล้วก็เล่าต่อเราใช้แล้วเรามันดีเนี่ยดีมครีมบางตัวเนี่ยดีมใช้แล้วดีแล้วเนี่ยดียังไม่ได้เอามาขายเลยเนี่ยมีอะไรหลายอย่างอ่ะที่ดีมชอบแล้วแต่ดีมยังไม่ได้ใส่ตะกร้าขายเพราะดีม ไม่ค่อยถนัดขายของเนาะ แต่มีเพื่อนๆอีกหลายคนที่แบบ ขึ้นมาบน TikTok แล้วเนี่ย เขาอยากจะตั้งรายได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดิมรู้ว่ามันไม่ได้ยากอะไรอ่ะ ดิมทำครึ่งวันเนี่ยดิมมีค่าคอมมิชชั่นเข้ามาอย่างน่าตกใจมากๆเลย สำหรับลูกค้าที่เขาโอนสดนะ แต่ลูกค้าปลายทางต้องรอประมาณ10 วัน ค่าคอมมันถึงจะเข้า คอมมิชชั่นมันจะเข้าตอนที่ ลูกค้ารับสินค้าแล้วจ่ายตังค์ กดเข้าระบบปุ๊บ มันจะเด้งเป็นคอมมิชชั่นให้เรา ซึ่งเราสามารถที่จะถอนออกมาใช้จ่ายได้เลยเพื่อนๆง่าย นี่คือ TikTok Shop Creator ซึ่งดิมก็ จริงๆก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่เนาะ ดิมเป็นเกษตรกรที่แบบว่า มาคุยเล่น คุยให้ข้อมูลให้ชุดความรู้ในเรื่องราวของการเกษตรทำไปทำมาเอ้ยโลกออนไลน์มันก็สนุกดีเนาะ โดยที่เราไม่ต้องผลิตสินค้าเองสินค้าดีมาสินค้าภาคเกษตรของดีมามีอยู่แล้ว แต่ดิมลองเอ๊ะลองไม่ต้องผลิตสินค้าเองลองไม่ต้องสต็อกสินค้าลองไม่ต้องส่งสินค้าเองดูบ้างซิมันจะดีไหม เอาก็ลองอ่ะตรงนี้มันมีมาแล้วเนี่ยมันมาถึงมือดีมแล้วอ่ะสินค้าตัวนี้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือเรือรถเนี่ยอยากรู้จิ้มตะกร้าเพื่อนๆจิ้มเลยจิ้ม วันนี้ได้อีก 2-3 วันก็ถึงมือเพื่อนๆแล้ว ชิมก่อน ดีก่อนประทับใจก่อนถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่เรากินตอนที่เราทำแล้วก็เอามาแปะแล้วก็แปะตะกร้านี้เข้าไปวิธีการ สมัคร TikTok Shop Creator หลายคนอาจจะรู้แล้วถ้าหลายคนยังไม่รู้ไปที่หน้าโปรไฟล์แตะขีด3ขีดไปที่เครื่องมือผู้สร้างเลื่อนลงมาจะมีคำว่า TikTok Shop Creator อันนี้คือไม่ต้องมีสินค้าของตัวเอง ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องสต็อกสินค้าคนอื่นที่เราชอบๆแล้วเอามาขาย จิ้มเข้าไป เสร็จแล้วไปสมัครกรอกรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วมันจะเด้งขึ้นมา มีตะกร้าขึ้นมาที่หน้าช่องของเราแต่เราต้องมีเพื่อนครบพันนะ TikTok Shop Creator ต้องมีเพื่อนครบพันแต่ถ้าเรามีไม่ครบเราต้องไปสมัครอีกอย่างหนึ่งเป็น TikTok Shop Seller เราพอเราได้มาแล้วปุ๊บได้ตะกร้ามาแล้วเราก็จิ้มไปที่รูปตะกร้าของเรานะแล้วก็จิ้มที่ฝ่ามือมันจะเขียนว่า TikTok Shop เข้าไปมันจะมีคำว่าตลาดสินค้าเพื่อนๆจิ้มไปที่ตลาดสินค้าแล้วเขาจะมีให้ค้นหาเราก็ค้นหาคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเรือรถ แล้วก็จิ้มเพิ่มเข้ามาในตะกร้าของเราแล้วเวลาเราทำคลิปเรามาไลฟ์สดเรามาเล่าเรื่องเราก็ กดเพิ่มลิงก์ของสินค้าตัวนี้เข้าไปด้วยเวลาเพื่อนๆกดเข้าไปถ้าเพื่อนๆอยากรู้เพื่อนๆกดเข้าไปในตะกร้าของดีมเนี่ยที่ดีมโชว์ไว้บน ไลฟ์ของดีมเนี่ยนะแต่ดีมยังไม่ได้ปักหมุดนะ ดีมปักหมุดยัง เดี๋ยวดูนะมันต้อง ปักหมุดยังไงอะดีมก็ยังไม่เซียนเท่าไหร่นะในเรื่องของร้านค้าเนาะ แต่ดีมปักตะกร้าไว้แล้วในปักหมุดแล้วเพื่อนๆปักหมุดและนี่นำสินค้าเดี๋ยวดีมดูนะ เดี๋ยวดีมปักหมุดให้ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆดีมปักหมุดให้แล้วเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเป็นตัวสินค้าหรือว่าตัวเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเรือเรือรถเนี่ยที่ดีมกินให้ดูเมื่อสักครู่นะมันอร่อยมากๆจิ้มเข้าไปดูแล้วก็แค่เพิ่มเข้าไปเราก็จะได้มีสินค้าตัวนี้เข้ามาในตะกร้าเวลาที่เราไลฟ์สด หรือเวลาที่เราทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับสินค้าตัวนี้เราก็มันจะมีให้เพิ่มลิงก์ก่อนที่เราจะโพสต์มันจะมีเราก็เพิ่มสินค้าตัวนี้เข้าไปปุ๊บเวลาเพื่อนๆมาดูคลิปของเราหรือว่ามาดูไลฟ์สดของเราเขาสนใจเจ้าสินค้าตัวนี้เขาก็จะจิ้มไปที่ตะกร้าเหลืองๆของเรา เสร็จแล้วก็ เขากดซื้อกดอะไรเรียบร้อยเก็บเงินปลายทางหรือจะโอนสดก็ได้ถ้าโอนสดปุ๊บค่าคอมมิชชั่นจะเด้งเข้ามาหาเราทันทีเลยเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นลักษณะเก็บเงินปลายทางต้องรอประมาณสัก นานสุดก็10 วัน คอมมิชชั่นก็จะเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วคลิปวิดีโอของเราเนี่ยกี่ครั้งกี่ครั้งที่เพื่อนมาดูแล้วก็กดตะกร้าเนี่ยมันก็ เหมือนเรามีร้านของเราแล้วขายของให้เราดูตลอดเวลาเพื่อนๆอย่างไลฟ์สดนี่ก็เหมือนกันไลฟ์สดนี่ก็ซื้อได้เลยเพื่อนๆ นะ วิธีการไม่ยากวิธีการที่เราจะ ขายของบน TikTok ง่ายๆที่สุดก็คือให้เรากล้าออกมา เรากล้าออกมาถ้าเรายังไม่มีเพื่อนเยอะเราก็ต้องออกมาไลฟ์สดบ่อยๆเนาะอย่างดีมอะดีมก็ไม่ค่อยชอบออกมาหน้ากล้องเท่าไหร่แต่ดีมก็ต้องออกมาบ้างเนาะเพื่อให้มันเกิด เปิดค่าการมองเห็นเกิดการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะ แต่ก็ TikTok ก็ส่งไปให้นะส่งไปให้เพื่อนๆเราทุกคนเลยเนี่ยแต่บางทีมันก็เป็นลักษณะที่ว่าเรายังมี ลักษณะของการปฏิสัมพันธ์ไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนอาจจะไม่ได้หยุดดูเราเนาะ ทอฝันพันธุ์ไทยก็เป็น มนุษย์เงินเดือนมาก่อนนะอดีตนะ แต่ตอนนี้ก็มาผันมาอยู่ในภาคเกษตรนะแล้วก็สินค้าที่ทอฝันขายอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าการเกษตรที่เป็นสินค้าของตัวเองนะ แต่สินค้าบน TikTok Shop ก็ทำด้วย ทำด้วยเพราะมันง่าย แค่ไปเอาสินค้าคนอื่นมาขาย เราไม่ต้องสต็อกเราไม่ต้อง ส่งเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ค่าคอมมันอาจจะได้น้อยกว่าที่จะเป็นสินค้าของเราเองแต่มันก็ได้นะเพื่อนๆเราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยบางทีแบบ เราบอกว่าเรามีมาหาความสุขหาความบันเทิงมาหาความรู้ เราเสียค่าอินเทอร์เน็ตเราเสียเวลามานั่งเล่นมานั่งไถดูคนอื่นเนี่ย ถ้าเราแบบ เราใช้เวลานิดนึงใช้ทักษะนิดนึง เพิ่มอะเรียนรู้เพิ่มอีกนิดนึงเนี่ย แทนที่เราจะเสียเวลาไปเปล่าๆเสียเงินค่าอินเทอร์เน็ตไปเปล่าๆเนี่ย เรายังสามารถที่จะสร้างรายได้ อย่างน้อยก็ได้เงินคืนมาเป็นค่าอินเทอร์เน็ตให้เราได้มาสนุกสนานบันเทิงอยู่บนโลกออนไลน์ก็แล้วกันนะเพื่อนๆยุคนี้ใครว่าเงินไม่สำคัญนะดีมก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรกับเรื่องเงินมากแต่เงินมันก็สำคัญนะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็น ตัวขับเคลื่อน ชีวิตความเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำงานหาเงินใช่ไหมแต่งานที่เราเลือกเราก็เลือกให้มันตรงกับจริตของเราเนาะเรามาเล่นสนุกอยู่บน TikTok เราก็มาหาเงินหาทองบน TikTok ด้วยเพื่อนๆมันก็เป็นเรื่องง่ายๆเนาะอ่ะเดี๋ยวดีมขายของหน่อยเวลาที่ดีมปักหมุดหรือปักตะกร้าแล้วเนี่ยถ้าดีมไม่พูดขายของเนี่ย มันจะผิดกฎละเมิด TikTok เขานะ คือถ้าเราจะมาคุยเฉยๆ เราต้องไม่ปักหมุดสินค้าไม่ปักตะกร้าสินค้าทีนี้ดีมมาไปปักตะกร้าสินค้าเพื่อที่ดีมจะ อธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าการปักตะกร้าสินค้าหน้าไลฟ์เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะ ดีมก็เลยต้องพูดนะต้องพูดตลอดเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะเนี่ยเขามี สองตอนนี้ที่ดีมสั่งมากินก็คือมีสองเส้นด้วยกันมีเส้นเล็กกับเส้นหมี่ อร่อยทั้งคู่เลยเพื่อนๆแล้วก็วิธีการปรุงก็ง่ายมากราคาก็ไม่ได้แพงอะไรแล้วเราสามารถเอามาทำการตลาดได้ด้วยเนี่ยเราต้องพูดอยู่ตลอดนะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสถ้าเราไม่พูดเนี่ยTikTok เขาจะบอกว่าเราเอาสินค้าขึ้นมาปักหมุดแล้วเราไม่พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันผิด แต่ถ้าเราจะมาคุยเรื่องอื่นเฉยๆเราก็ไม่ต้องพูดก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสอะไรบ่อยๆแต่นี่ดีมมาขายของนะเพื่อนๆถ้าใครอยากได้รีบกดตะกร้าที่ดีมปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะ กดเข้าไปลองไปกินดูก่อนเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าสิ่งที่ดีมบอกมันจริงดีมก็ไม่ค่อยได้เชียร์สินค้าตัวไหนมากนักแต่สินค้าตัวไหนที่ดีมลองสั่งซื้อมากินมาใช้แล้วดีมถูกใจเนี่ยดีมอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆแบ่งปันเพื่ออะไรล่ะแบ่งปันเพื่อเพื่อนๆได้ชิมได้กินไอ้เจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนี่แล้วรู้สึกว่ามันประทับใจเพื่อนๆจะได้เอามันมาทำการตลาด เอามันมาทำรายได้ให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นการที่เราแบบไปเอาสินค้ามาขายเฉยๆโดยที่เราไม่ใช้ไม่กินเนี่ย มันไม่อินอะเพื่อนๆมันไม่อินเวลาที่เราเล่าต่อ บอกต่อกับคนอื่นนะมันเหมือนเราไปหลอกเขาอะ เราต้องประทับใจด้วยตัวของเราเองก่อนเนี่ยอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสเนี่ยดีมชอบดีมใช่ดีมอร่อยดีมโอเคอะ ดีมก็เอามาเล่าต่อแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆอยากรู้เพื่อนๆกดไปจิ้มในตะกร้าได้เลยเลือกเอาไปเลยจิ้มไม่กี่วันก็จะไปถึงเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่ารสชาติมันโอเคแค่ไหนเนาะเนี่ยดีมขนาดเอาไว้นานแล้วเนี่ยดีมมัวแต่ทำคลิปทำอะไรนานแล้วเส้นเขายังเหนียวนุ่มอยู่เลยเพื่อนๆเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรส จิ้มได้เลย ซื้อร้านคนอื่นก็ได้ตอนนี้ตัวนี้มีรีวิวเยอะแยะมากมายเลยดีมได้มา กินเตี๋ยวกัน <laughs> นี่นะนี่คือวิธีการ ขายของเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะขายของ บน TikTok เพื่อนๆต้องอย่างนี้เลย สดๆโชว์ผลิตภัณฑ์ กินผลิตภัณฑ์ ใช้ผลิตภัณฑ์ บอกเล่าเรื่องราวของผลิตภัณฑ์มันอร่อยยังไงมันรสชาติเป็นยังไงมันหอม มัน เข้มข้นเต็มรสก๋วยเตี๋ยวเรือเลยเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรส อยากรู้ยังกดตะกร้า กดเลยเพื่อนๆ เคี้ยวเนื้อสัตว์ก็ไม่ค่อยได้เนาะ อร่อยมากๆเพื่อนๆจิ้มตะกร้าเลยจิ้มตะกร้า แล้วจะได้รู้ดิมจะได้ไม่ต้องพูดเยอะอันนี้มาแค่ sample ให้ดูว่าเนี่ย สินค้าตัวเนี้ยมันอร่อยขนาดนี้เราชอบขนาดนี้เราสามารถเอามันมาขายได้ด้วย มันอร่อยจริงๆเลย ไปละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าต่อนะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครสนใจนะจิ้มตะกร้าของดีมได้เลยนะก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะเพื่อนๆไปก่อนบ๊ายบาย